ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว Infinity Risk Global นะคะ
คุ้มมาก คุ้มสุดๆเลยครับ
คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงค่ะ
สอนดีเข้าใจง่ายเข้าใจเนื้อหาเนี่ยมันเน้นๆเลย
ไม่ว่าที่ไหนก็เรียนได้ค่ะ
ครอบครัวออนไลน์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคลังความรู้ แล้ววันนี้ค่ะเราได้เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับคลาสที่จะต่อยอดพี่ๆ จากวันนี้เรียน เก้าสิบเจ็ด มา ห้า วันเต็มๆ ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นคลาสสำหรับให้ทั้งเทคนิควิธีคิดแล้วก็วิธีการเวิร์กช็อปอัดแน่นสุดๆสำหรับลงสนามจริงบนโลกออนไลน์นะคะ
เรียนไปด้วยทำไปด้วยช่วยกันทำงาน เกิดผลลัพธ์สองล้านกว่าบาท
พี่ต่อยอดในธุรกิจออนไลน์ของพี่ได้ประมาณหกล้านบาท
ภายในหนึ่งอาทิตย์นะพี่ตัดสินใจลงทุนธุรกิจแล้วพี่ก็สามารถสร้างรายได้มีรายได้หลักแสนนะคะ
เพจของปอเนี่ยมียอดติดตามมากกว่า สองหมื่น คนและสร้างยอดขายไปมากกว่าหลายแสนบาทต่อเดือน
เป็นสิ่งสำคัญเลยว่าทุกวันนี้ทุกคนจะต้องมาทำออนไลน์ แล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ
แล้วมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงว่าเอ้ยมีมีคนติดตามเรามากขึ้น
เรียกว่าเรียนแล้วทำไม่เป็นไม่มีทาง
สำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวเข้าสู่โลกออนไลน์ และกำลังเดินเข้ามาสู่ครอบครัวของเรา และนี่ก็คือความพร้อมที่รอทุกคนอยู่แล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเรานะคะ แล้วพบกันในคลาสค่ะ